สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วิดีโอนี้ผมมาแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นที่ฝึกวาดภาพคนเหมือนนะครับ คุณสามารถ นำเทคนิค และก็คำแนะนำต่างๆ ผ่านวิดีโอที่ผมจะแนะนำในนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ ตอนที่คุณฝึกเองที่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับ กายวิภาคนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้ด้วยเพื่อเป็นแนวทางเวลาเราไปตรวจสอบภาพที่เราสเก็ตหรือ จะลอกลายขึ้นมาก็ตามเวลาเราจะเติมน้ำหนักเข้าไปในภาพเนี่ยครับ เพื่อจะตรวจสอบว่า ทำยังไงมันถึงจะดูมีชีวิตดู คล้ายจะเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ มนุษย์เราเนี่ย หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ แต่ในที่นี้ผมวาดภาพคนนะ มันก็จะมี กระดูกอยู่ข้างในฮะ เนี่ยอย่างมือผมเนี่ย จะมีกระดูกมีเส้นเอ็นเส้นเลือดกล้ามเนื้อต่างๆอยู่ในนี้นะครับ แต่พอเวลาเราวาดภาพเนี่ย เราเห็นแต่รูปนอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่านี่คือภาพต้นแบบเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ย มีตา มีจมูก ปาก คาง หู มีโหนกแก้มต่างๆ แต่ถ้าคุณทำความเข้าใจแบบ เหมือนเอ็กซเรย์ลงไป คล้ายๆกับว่าเราเอาผิวหนังเขาออกนะครับ แล้วเราเห็น กล้ามเนื้อ เห็น กะโหลกศีรษะเนี่ย เราจะรู้ว่า ทำไมมันถึงปูดออกมาขึ้นมาแบบนี้ ทำไมตรงนี้ถึงบุ๋มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ พร้อมกันนั้นเราต้องรู้ตำแหน่งนะครับว่า อันไหนอยู่ตรงไหนนะครับ และเดี๋ยวทีเนี้ย ผมมีภาพที่ผมสเก็ตไว้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนมุมกล้องสักหน่อย ค่อยๆชมไปนะครับ ถ้า ฝึกใหม่ๆ คุณต้องทำความเข้าใจแบบนี้ประกอบไปด้วยนะครับ คือแน่นอนแหละ เวลาเราได้ร่างภาพ เวลาที่เราได้ภาพร่างเนี่ย บางท่านตีสเกลขึ้นมานะครับ ตีเป็นเส้นตารางต่างๆ หรืออาจจะลอกลายขึ้นมาเหมือนที่ผมแนะนำก็ได้ มันไม่มีผิดมีถูก แต่สิ่งสำคัญคือ ตอนที่เราแรงเงาเนี่ยหรือว่าเติมน้ำหนักภาพให้เกิดมิติขึ้นมาเนี่ย มันมีเรื่องของกล้ามเนื้อ มีเรื่องของ กระดูกต่างๆ อยู่ในนั้นไงครับ เราเลยต้องทำความเข้าใจกับเขาซะก่อน โอเค มา ที่เพื่อนๆเห็น ขาวบ้างดำบ้างตามเนี่ยนะครับ ที่รอยดินสอผมเนี่ยนะครับ เขามีที่มาที่ไปของเขา มุมกล้องมันเหมือนจะไม่ได้เพื่อนๆสะท้อนแสงอ่ะเอาประมาณนี้นะ เดี๋ยวโฟกัสสักหน่อย โอเค มุมเยื้องๆสักหน่อยก็ ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูก เบ้าตานะครับ มันเริ่มจากไหน แล้วไปจบที่ไหน นะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวลองดูสีขาวก่อนว่ามันติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองขีดดูก่อน ไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้พอได้ เดี๋ยวเอาเป็นสีสว่างกว่านี้นะครับผม สักครู่นะครับค่อยๆรับชมไปนะฮะ อย่างนี้นะครับ ขั้นแรก คือเราแน่นอนแหละเราฝึกใหม่ หากเป็นไปได้ เราเริ่มฝึกร่างภาพไปพร้อมๆกับศึกษา anatomy ไปด้วยนะ แต่อันเนี้ยผม รวบรัดตัดความสักหน่อย อย่างนี้นะครับเบ้าตาเนี่ย มันเริ่มจาก มันจะอยู่ใต้ กระดูก โหนกคิ้วครับเพื่อนๆ คิ้วเราอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ขอบไปอยู่ ใต้ลงมานะครับ และเป็นรูปร่างเหมือนวงรีลงมาอย่างนี้ แล้วขอบถัดมาอีกอันนึง ที่จะเป็นแผ่นขมับ เดี๋ยวผมจะเติม สีเขียว เหลืองๆนี้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อจะ เข้าใจง่ายขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นขมับ เห็นไหมเอ่ยไม่แน่ใจว่าสีมันชัดไหมนะครับ อย่างนี้นะครับที่ผมระบายสีลงไป นี่เป็นขมับ ตรงนี้เขาจะปูดนูนขึ้นมาเนี่ยเวลาที่ เพื่อนๆชมอยู่ตัวนี้สามารถเอานิ้วชี้ ลูบนะครับลูบขอบเนี่ยตรงหางคิ้วเนี่ยลูบมาคุณจะมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปนะครับเนี่ยมันบุ๋มนะบุ๋มเข้าไปก็จะเป็น มันจะทอดยาวมาเนี่ยครับหาด้านหูนี่นะครับเป็นขมับไปนี่นะครับเป็นแผ่นอย่างนี้ นะครับ เนี่ย นะมันจะเป็น แบนๆนะครับแผ่นเนี่ย กะโหลกศีรษะมันจะแบนๆสักหน่อยแล้วก็มาด้านหลัง ช่วงท้ายทอยนี่นะครับ ทีนี้ตรงนี้เขาจะโค้งๆครับ แล้วขอบด้านใต้ตรงนี้ มันมีจุดสังเกตนะครับ คือ มันอยู่ตรงไหนเถอะนะ มือใหม่นะ ก็จะงงหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมมาแนะนำ อย่างนี้ครับเพื่อนๆอันแรกนะวงข้างในวงแรก นะครับ สี <laughs> บอกก่อยเอือก่อยซะเลย เอาสีเด้อเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆอ่ะผมเปลี่ยนสีนะจะได้ไม่หลง เน้นสักหน่อย ครับตรงนี้นะครับ ขอบเบ้าตา ขอบวงขอบแรกนึกถึงคนใส่แว่นตาไว้นะครับคนสวมแว่นตา นะ จะอยู่ใต้คิ้วนะครับ ส่วนขอบด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นเวลา มองภาพหน้าคนมันจะมีรอยอยู่อย่างเงี้ย รอยข้างๆหัวตาจะเป็นรอยลงมา ถ้าเขาอายุเยอะจะเป็นรอยลงมาครับรอยลงมา ขอบนอกไอ้ขอบข้างล่างนี่ครับ จะอยู่โดยประมาณเป็นเพียงจุดสังเกตนะครับมันแล้วแต่มุมภาพด้วยครับเพราะว่าอย่างภาพนี้มันจะเอียงหน่อยๆมันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆจุดสังเกตถ้าเป็นหน้าตรง จะอยู่ กลางจมูก ขอบล่างนะครับขอบเบ้าตาล่าง อยู่ประมาณกลางจมูกนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้กลางเป๊ะหรอกเพราะว่ามุมภาพมันเยื้องๆนะครับเราก็ดูเป็นไกด์ไป อันนี้เอาไปปรับสำหรับหน้าตรงเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาแนะหน้าตรง นี้ปึ๊บ แล้วคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาสีขาวสะกิดเพิ่มนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นกระดูกแก้ม เขาจะโค้งๆเวลาเราเอามือลูบตัวเองเนี่ย ในขณะที่เพื่อนๆรับชมอยู่ลองลูบตั้งแต่ขมับแล้วลูบมาคุณจะสังเกตตรงนี้มันจะโค้ง นะครับกระดูกตรงนี้จะโค้งนะครับเป็นกระดูกแก้มกระดูกส่วนยื่นนะตั้งแต่โหนกแก้มเนี่ยยื่นมาหาบริเวณหูนี่นะครับ ถ้าใครมี หุ่นหัวกะโหลกนะเป็นเรซินเป็นปูนพลาสเตอร์ต่างๆเอามาดูประกอบนะเขาจะโค้งๆนะครับตรงนี้พอโค้งปุ๊บเนี่ย เวลาเราแรงเงามันก็จะเห็นขึ้นมาอย่างนี้ สว่างสักหน่อยมันจะรับแสงสักหน่อยมันจะโค้งขึ้นมานะครับ และทีนี้ ตรงกระดูกโหนกแก้มมันจะไปสุดเอาตรงไหน สังเกตปลายจมูก สังเกตปลายจมูกนะครับ ทีนี้มันก็ไม่ได้ตายตัวเพราะว่า รูปร่างจมูกบางคนเขา งุ้มลงผมเรียกว่างุ้มไหม <laughs> คือจะคว่ำมากน้อยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดู อย่างนี้นะครับ รูปจมูกบางคน ปลายงุ้มลงเงี้ยนึกถึงภาพแม่มดครับนึกถึงแม่มดไว้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมายึดเอาว่า ขอบเบ้าตา <laughs> จะอยู่เท่าจมูกมันก็จะเพี้ยนมันจะเพี้ยนนะแล้วก็ดู มนุษย์ด้วยกันเนี่ยถ้าเราเห็นกันเองเนี่ยอะไรที่ผิดปกติมันจะสังเกตเห็นง่ายอยู่แล้วล่ะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือได้ปกตินะครับไม่ผิดไม่เพี้ยน เป็นขอบ กระดูกเบ้าตานะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมวาดทวนนะครับสมมติคุณลุงคนนี้ ก็คือ อันนี้เป็นแผ่นหน้าผาก กะโหลกนะครับผมวาดกะโหลกศีรษะนะครับ มีแสกหน้าขึ้นมานะครับมีสันจมูก จะอยู่งี้เราอาจจะไม่ได้วาดให้เหมือนจริงแหละเราจำฟอร์มมัน นะครับนี่นี้ เป็นเบ้าตา นะครับ แล้วขอบตรงนี้คือขอบนี้ เขาจะขยักนิดนึงเขาจะไม่ได้โค้งปึ๊บแน่นอนตอนล่างตอนเราสเก็ตเข้าๆเราอาจจะวงๆไปเลยอย่างนี้ก็ได้ไม่ซีเรียสแค่ให้รู้ว่าวงมันไปอยู่รอบไหน วงในกับวงนอกนะวงนอกที่เราเอามือลูบแล้วเราสัมผัส ได้ถึงความบุ๋มลงไปตรงนี้ นะครับเนี่ยมันจะโค้งๆอย่างนี้แล้วมันก็บุ๋มลงไปก็เป็นแผ่นขมับ ครับ พอดีว่าภาพนี้มีหมวกมาบัง เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาแนะหน้าตรง เราจะได้ทำความเข้าใจกับตรงหน้าผากตรงนี้นะครับกระดูกหน้าผากตรงนี้ช่วง มันก็จะมี รูปร่างปูดนูนอะไรต่างๆเวลาเราไปแรงเงามันจะ ได้เติมน้ำหนักถูกนะครับ โอเค อันแรกนะครับขอบมันจะเริ่มตั้งแต่ กระดูก เนี่ยใต้กระดูกคิ้วนะครับกระดูกสันเขาคิ้ว นี่ลงมา วงในก็เหลื่อมๆมาสักหน่อยนะครับ ทีนี้ไอ้ขอบตรงนี้นะครับนี่ก็คือตรงนี้ของคุณลุงอยู่ประมาณกลางจมูกนะครับถ้าสมมติว่าจมูกเป็นรูปร่างเสร็จสมบูรณ์ สมมติจมูกเสร็จแล้วนะ เห็นอยู่ประมาณกลางๆแต่ภาพนี้มันไม่เห็นกลางเป๊ะเพราะว่ามุมภาพมันเอียงหน่อยๆนะครับ เอาไว้เช็คกับหน้าตรงจะตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ทีนี้ขอบด้านล่าง เนี่ย กระดูกโหนกแก้มตรงอันล่างเนี่ยนะ ตรงอันล่างนะครับ มันจะอยู่ปลายจมูก เนี่ยปลายจมูกนะครับ นี้ แล้วก็เช็คเวลาเราเช็คถ้าภาพมันเอียงเราก็ ไม่ต้องขีดเส้นตรงครับขีดให้พยายามมันโค้งตามฟอร์มของหุ่น โค้งไปเขาโค้งเราก็โค้ง เนี่ยก็จะประมาณนี้ ทีนี้คุณจะเห็นว่าผมจะสะกิดให้บุ๋มๆเข้าไป อย่างนี้ ถ้าเราลูบลงมานะครับจะประมาณนี้ทีนี้ ต่อมานะครับจุดสังเกตที่2ต่อมา ช่วงที่เป็นฝันเนี่ยครับข้างบนกับข้างล่าง นึก ให้เห็นเป็นรูปเบ้าตาไว้นะครับ หาตำแหน่งกึ่งกลางเบ้าตาทั้งสองข้างนะครับ ขีดดิ่งลงมา ก็จะเป็น กระบอกของรูปฟันนะครับ นี่นะ ขีดสมมตินี่กลางเบ้าตาใช่ไหมครับ ขีดลงมามันจะเป็น ส่วนที่เป็น ฟันบนกับล่างเนี่ยนะ มันจะอยู่ประมาณกลางๆนี้ ทั้งนี้ถ้ามุมภาพมันเอียงมากมันก็จะเหลื่อมๆกันสักหน่อยนะครับ ของคุณลุงคนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อต่างๆมาใส่ ก็นี่ก็เป็นช่วงเป็นกรามเป็นอะไรใส่เข้าไป นะครับ เวลาเราดูภาพเราก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆก่อนให้พอเป็นแนวเป็นไกด์แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาลงลึกอีกทีนะครับ ทีนี้ก็ ดูประกอบกับที่ผมสเก็ตให้ดูตั้งแต่เริ่มนะครับว่าผมสเก็ตรูปนี้ยังไงผมวาดยังไงนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม